อพ่อพามเอ้ยอันนี้
เออเมื่อนี้กะ มึงงามยามดีเนาะเดินสามไปสามคำมากับครบรอบมาอีก ตั้งแต่เกิดมากันหลายปีแล้วเนาะไอ้คู่ปีนี่นะเออเฮ้อวันนี้กะทางพี่น้อง มีความสุขความเจริญผู้มาร่วมงานกะเออมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเออเจ้าล้ำเจ้าโลยเออชื่อหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองเพื่อเด้อคำพูดคำพูดมันยืนเด้อแก่พี่น้องที่มาร่วมงานเฮาเออดีแม่งมันยืนมันยืนอา สาธุ เออเมื่อนี้กะอืม อ้าว
นายกนายกขึ้นไปเปิด เรียนเชิญท่านนายกขึ้นไปเปิด
โบราณว่ากบเป็นปะหน้ามันเป็นลูกขี้มาป้อมสุกหวานเหมือนว่าเออว่าจักว่าแม่นี่แม่เนาะเจ้าแม่แบบเขาอยู่อันนี้ก็เฮาก็ถือมาแต่โบราณเฮาก็ไม่ได้ปะได้ทิมบ้านโน้นน้องคำเฮาก็เอ็ดคูปีครับมันนี้ก็เฮาอยู่ดีมีแห้งคู่คู่คู่คนที่มาลงงานนี่เออลำเออรวยเออซื้อหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองคุณเออคำคูณ
เออวันนี้ก็เดินสาม เดินสามเอาไม้ส่งคำ ว่าสามคำกับมืออื่น วันนี้กะไข่ประตูเล้าคมเป็นฟ้าหน้ามีเป็นโลขี้ มาหำปอมชุกหวาน เออเปิดประตูเล้ากะ ไกลมากคือขือโอนล้นมากคือขือปูจูนพูนคือขือจูนเลี้ยงเป็นบ้านเลี้ยคาดเป็นว่างไกลมาก เลี้ยงไข่ยอดโตเขาข้ามเลี้ยงไข่ดำโตเขาแก้ว เลี้ยงหมอนเหนือตายพ่าย เลี้ยงไก่เลี้ยงไปชบจูเลี้ยงหมูเป็นชบจรเลี้ยงหมอนเหนือตายพ่าย เพราะสุ่มเจ้าน่ะอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญมั่นยืนทุกตนทุกคนเด้อ
อ่ามื้อนี้ก็พร เออ เออเจ้าปู่เออพรพี่น้องบ้านโนนคำเฮาทุกคน อ้าว พอเพิ่นก็จำพอเพิ่นจำจำมือเอา
จูบันเล้าหรอบ่เฮ้ย
อ้าวจำเออ เอาซื้อ เปิดเปิดแล้วบ่เปิดแล้วเนาะ อืม เออคือ เออมีมีเรื่องขวัญอ่อนย่อย่อเพื่อมาล้มงานกับให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแห้งฟังเข้ากับงานโคสบการตลาดนั่งค่ายเออไปอยู่ที่เลิกกะเออไปอยู่ป่าฟังเข้าไปอยู่ป่าหิมพานต์ก็มาโฮมมาโฮมเล้าโฮมนี่มาโฮมหมู่โฮมกองเออเป็นจุดพุทธไปกูปูจุดพุทธไปกูตูนเอออยู่ เออมามันเออ เต็มเล้าเต็มนี่ได้บานนี้ล่ะอืม ปีหน้าก็ก็ได้หายก็ได้เข้าหลายๆเด้อสาธุ มีความสุขความเจริญมันยืนเด้อ อ้าว
เคยเห็นอยู่แต่ว่า ซุมเจ้ามีหม้อเขาเจ้าลูกงง เอามานี่นะ อ่ะซาสะก่อน ซาสะก่อน ซา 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 เอา ยกมา เอา มือนี้มืองามย่ำดีเด้นี่สู้วันเข้าเนี่ย กับผู้เห็นรักทั้งเรานายกจำเอาเสื้อให้แน่พี่เลยกะใช่ครับ หาใกล้ก็เสื้อให้แน่ เงินเบอร์พันก็เสื้อให้แน่ครับ เออเจ้ากกเด้ คันคันมีได้เจ้ากกนี่มีได้ได้เงิน เออ เออหายหายก็หนีหายก็หนีดีก็เข้าดีก็เข้า อ้าวมานี่นะผู้เห็นรักตั้งหนาวได้ยกเอ้ย เออนายกมีความสุขความเจริญอายุมันขวัญยืนนอนรับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบนมือไปให้เจ้าได้แก้มณีโชดโทษให้อย่ามาผ่านม่านให้ไป เธอนายกมีแต่ความสุขความเจริญเด้อปีสมัยต่อไปก็ให้ได้เป็น ลอกก็ให้ได้เป็นอยู่ ยืดดีมีแห้งเด้อครับมันยืนมันยืน เอาผู้ผู้เอามานี่ ผู้เลยทุกคนนะใครผู้เห็น ใครผู้เห็นได้ได้ทุกคนเด้อที่มา เอาโกยมาเฮ้ยได้กินโกยโกยเนี่ย เจ้า เจ้าไม่ทันผู้ใครเลยเจ้าเออเป็นไป เบอร์พันนี่ครับ
เสื้อไฟไข่นะเสื้อไฟเสื้อไฟ
เออยืมนะ เอาผูกด้วยกันเอาเอาให้ผู้เห็นไป
เข้าใส่ซะก่อน
ได้เลยที่เขากันนะ คุณยายเบาดู คุณตาเนี่ยคุณยายเบา
โอ้ ผู้เห็นรักซักเห็นเอาเพิ่งห้องนี้ห้องของให้เห็นเนื้อไป มาตูมมาโฮมน้ำเดียวเด้อ บ้านเมืองเฮามาที่นี่สูคู่คู่คู่ปีคู่ปีเด้อ
ครับ
จ้า
อ้าวผู้ผู้มานี่
อ่าเมื่อนี้กาเมื่องามยามดีผู้เหตุได้พอได้นี่นะเออจะมีเออจะทุกเนี่ยวันคนหนึ่งวันคนเก่าจะทุกอยู่โอนก่อนโอนอยู่คู่ยามเด้อเพราะเอออยู่ดีมีแห้งหายป่วยหายไข้หายพยาโรคข้าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเพื่อมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเพื่อจะล้ำจะรวยเพื่อจะหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองเด้อท่านผออยู่ดีมีแห้งมันยืนอ้าว
ประธานสภายังไม่ผูกให้เลย เจ้าน่ะผูก
เออ ผู้เลิกผู้เลิกประธานผู้เลิกประธานสภาผู้ผู้วิ โอ้คุณบอกอืม อ่าประธานคุณบอก อ้าวผู้ผู้ตาเราเอาเหอะเออเมื่อนี้กับมืองามยามดีเออได้ดูได้โชคได้ลงหายไปมาได้ผู้ให้รับชักให้เหนาเออผู้พอแล้วนี่เออมาคำมาคูณมามันมายืนเออลำเบอร์ลุยสะเทศนินนาให้ลำลุยเออจะหวยลอตเตอรี่พุ่น มันยืนมันยืนนะเอาอยู่ดีแม่แล้ว อืม ผู้เลยผู้เลย อืม อ้าวหัวหน้ากับเพื่อนผม เออ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจ ชาวบ้านโนนคำเฮา เอาอีกบ่ผู้อีกบ่
แม่ว่ามาแต่คนเส้นในร้านน่ะ